ไปดูคดีใหญ่ที่เกิดขึ้นเมื่อกลางเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับคดีฆ่าอำพรางสี่ศพแล้วก็เอาศพเนี่ยไปยัดไว้ท้ายรถแล้วก็ไปทิ้งไว้ในแม่น้ำนะครับอยู่ที่นราธิวาสเราก็ได้มีการนำเสนอข่าวนี้ไปครับล่าสุดเมื่อวานนี้ครับตำรวจสามารถควบคุมตัวผู้ก่อเหตุทั้งห้าคนได้เรียบร้อยหนึ่งในนั้นคือน้องชายของนายเมธีลาบานูนนักร้องดังนะครับนายเมธีบอกเสียใจที่น้องหลงผิดและนี่น่าจะเป็นบทเรียนสำคัญให้กับน้องชายของเขาได้กลับตัวครับ คดีนี้ต้องย้อนกลับไปนะครับกลางเดือนกุมภาพันธ์คือยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์มีการไปพบผู้เสียชีวิตสามศพครับศพเนี่ยถูกยัดไว้ที่ท้ายรถเก๋งแล้วก็ไปทิ้งอำพรางที่บึงจือแรนะครับที่อำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาส ส่วนอีกหนึ่งศพเนี่ยเอาไปทิ้งที่แม่น้ำโกลก ตำรวจมุ่งปมในครั้งนี้ในการก่อเหตุฆ่าเนี่ยเรื่องของยาเสพติดและความขัดแย้งส่วนตัวในเวลานั้นนะครับผ่านมาเกือบเดือนนึงครับจนกระทั่งสิบสามมีนาคมตำรวจตามจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุห้าคนได้พร้อมกับกระสุนปืนสองกระบอกกระสุนนะกระสุนปืนเจ็ดนัดแล้วก็รถยนต์อีกสองคันนะครับ มีผู้ต้องหาที่ยังคงหลบหนีอยู่สองคนด้วยกัน สำหรับการที่ผู้ต้องหาถูกหมายจับเนี่ยก็มีนายเมธาวัฒน์อรุณหรือว่านายอาร์ตนายอาร์ตคนนี้เป็นน้องชายของนายเมธีอรุณหรือว่าเมธีลาบานูนนักร้องดังเนี่ยแหละครับก็ตกเป็นผู้ต้องหาด้วยนะครับ โดยร่วมกับนายณัฐวุฒิ แวอับดุลเลาะห์หรือว่านายมิง ทำหน้าที่เอาศพทั้งสี่ไปทิ้งอำพรางคดีครับโดยใช้กระบะของนายเมธาวัฒน์ในการขนศพนะฮะ ส่วนผู้ต้องหาที่เหลือเป็นคนลงมือใช้ปืนยิงผู้ตายทั้งสี่คนจนกระทั่งเสียชีวิตผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาสออกมาเปิดเผยครับว่าชนวนเหตุน่ะมาจากกลุ่มผู้เสียชีวิตทั้งสี่คนมีความขัดแย้งส่วนตัวกับลูกชายของหนึ่งในมือปืนก่อนที่จะมีการนัดเจรจาและก่อเหตุยิงดังกล่าวขึ้น ส่วนนายเมธีลามานูนครับพอทราบข่าวว่าน้องชายเป็นหนึ่งในผู้ร่วมขบวนการนี้ก็บอกว่ายอมรับเลยว่าครอบครัวเสียอกเสียใจนะครับเมื่อทราบข่าวที่เกิดขึ้นตอนนี้พยายามปลอบใจคุณแม่ให้ทำใจให้ได้เมื่อน้องชายหลงผิดไปแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ดำเนินคดีไปตามกฎหมายเชื่อว่าน่าจะเป็นบทเรียนราคาแพงราคาสูงให้กับน้องชาย เมื่อพ้นโทษออกมาก็จะสามารถกลับตัวเป็นคนดีได้นะครับ